เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สบยช จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช เป็นประธานกล่าวถวายพระพรชัยมงคล ผู้บริหารและบุคลากรร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมกันนี้ ผู้อำนวยการ สบยช และผู้บริหารร่วมลงนามถวายพระพร ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่ง อาคารอำนวยการ โดยในช่วงเช้าผู้บริหารและบุคลากรร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ เก้า รูป จากวัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตร พร้อมรับฟังพระธรรมเทศนา โดยพระครูโสพลธัญญากร เจ้าคณะตำบลบึงยี่โถประชาธิปัตย์ เจ้าอาวาสวัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตร ณ อาคารศูนย์อาหาร และร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ณ ลานต้นโพ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข